ผมนายชลกรศิวกรสิงห์ครับ
สวัสดีค่ะ ฉันชื่อชวรักษ์คุณวัชรคุณค่ะ
สวัสดีครับผมนายกฤษดากิจมิสวนครับ
วันนี้เราจะมาสอนเล่นตะกร้อง่ายๆนะครับ มีอยู่3ท่าง่ายๆนะครับ วันนี้เราจะมาสอนเล่นตะกร้อง่ายๆครับ ขั้นตอนแรกก็คือเราต้อง ใส่รองเท้าให้ถูกระเบียบครับ เช่นรองเท้าเรนเกอร์ครับ มันจะเกาะ พื้นได้ดียิ่งขึ้นครับ ถ้าเราใส่แบบ โกซิตี้มันจะค่อนข้างที่จะลื่นครับ จะเกาะไม่ได้ครับ เพื่อไม่ให้เสียเวลาเรามาดูกันเลยครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราต้องเดาะตะกร้อ1ครั้งนะครับ เดาะลงข้างเท้าด้านในนะครับ มันจะได้ ดียิ่งขึ้นครับ แบบนี้นะครับ จับ เตะขึ้น จับ เตะขึ้น จับ นี่ปะ มาถึงขั้นตอนที่2นะครับ เดาะตรงข้างเท้าด้านในนะครับ2ครั้งจับ2ครั้งจับนะครับ แบบนี้ครับ จับ1 2จับ1 2จับ แบบนี้ครับทำให้ชิน ก่อนครับ มาที่ขั้นตอนที่3นะครับ ข้างเท้าด้านในเหมือนเดิมครับ ต่อให้มันเยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้ครับ ตัวอย่างครับ แบบนี้นะครับทำให้ชินและคุณจะเก่งนะครับ ขอบคุณครับ
มี3ขั้นตอนง่ายๆนะครับ ให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนำไปปฏิบัติ แล้วก็จะเก่งขึ้นเองนะครับ เรา ขอจบการนำเสนอ
จบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ
เสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ